โดดโดดโอ้ยออก
อุ้ยอุ้ยอุ้ย
ออกเบิดเลย เอ๊ะปลายังไง อุ้ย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 โอ้ยพี่น้อง โอ้ยสุดยอด เอาพี่น้องสวัสดีพี่น้องทุกผู้ทุกคนตอนค่ำๆมืดๆ <laughs> มาลุ้นสาวออยลี่ยกสะดุ้งครับผมโดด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 ออก
อุ้ยออก
<laughs> โอ้
โอ้ยเนาะ
หลายตัวอยู่พี่น้อง หลายตัวหลายตัวหลายตัว ว่าสิกลับบ้าน ได้เปิดอีกคลิปหนึ่งเลย <laughs> พี่น้องยก เต้นบ่เต้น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 โอ้เต้นเต้น <laughs> โอ้เอาบัดนี้ก็ถือดีอยู่ ครับ ในบาททำนี้ก็บ่ขี้ลายนะครับ บ่ขี้ลายบ่ขี้ลาย โดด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 ออกออกไกลครึ่ง ออกครึ่งออกเป็นครึ่ง สะดุ้งเส้นสามวะ สะดุ้งเส้นสาม โดดโดดโอ้ยออก
อุ้ยอุ้ยอุ้ย
ออกเบิดเลย เอ๊ะปลายังไง
ปลาปลานั่ง ปลานั่ง
มันโดดใส่กล้องโดดใส่กล้อง โชว์กล้องโชว์กล้อง
ปลานักแสดง
มาเป็นหมู่ครับ
โอ้ยกะซอยเนี่ย
มือบ่ใส่บ่ใส่ถุงมือบ่บ่ถนัด <laughs> ปล่อยเลยปล่อยเลยปล่อยเลย ปล่อยเลย เอา เปิดไฟได้ตูดปืดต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 ืด โอ้ เต้นบ่หลายแต่ว่าได้เออปลาสอย
นี่ก็ปลาซอย
ต้มงามปลาสอยต้มงาม ตัวปลาสอย ถึกดีถึกดีทั้งมันก็ได้ เอาเอา เอานี่อึดอึดโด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 ด
จังหวะ เอาเอาเอาเต้นโอ้ย
โดด
เหลือจังโตละไอ้โอ้ยเหลือจังโต
บ่เหลือจักตัว ออกเบิดเลย
เต้นออกเบิดเนี่ย
เอ้ยเอ้ยเฮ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 ้ยโอ้
เอ้ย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 
โอ้ยออกเครื่องตัวเครื่องตัวนี้
เป็นซ้ำนี่ก็เอาล้าเหลียเขา
ปลานักแสดงอีต้น ทึดทึดเต้นเต้นเต้นโอ้ยอุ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 ้ยโอ้ยังหลายอยู่นี่
เอ้ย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 
เหลือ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  เอาเป็นสิบอยู่
มันมันมีแต่
โดดหนึ่งโอ้กระโดดห่วงเดี๋ยวตัวนี้ไหม
มันไปเบิดแล้วติ
ยังอยู่ เออเหลืออยู่หาตัว
<laughs>
เหลือหาตัว โอ้สอง
อุ้ยอุ้ยอุ้ย ออกสองแล้วเหลือบ่
เหลืออยู่โอ้บัดนี้ถึกถึกหน่อยถึกสองตัว
เหลือสอง ออกสองเหลือสอง
ได้สองตัวอยู่ โดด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 เออ
โอ้ ย โอ้
เออยังอยู่ยังอยู่ยังอยู่
เฮ้อ
โดดออกให้เอาขาด
มันก็เต้นออกจากอันนี้แหละ
มันตื่นเร็วมันตื่นเร็ว โดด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 ออกออก
เอ้ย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 โอ้ ยเนาะ เจ้าก็จะมันโดดให้โดดขาด
ทั้งพุ่นยังโดดคักเลยทั้งพุ่น
ของ
โอ้ทั้งพุ่นได้หลายแต่ทั้งพุ่น เออทั้งพุ่นได้หลายพุ่น
แต่ขนาดว่าของแล้วยังได้บักหลาย
เออ ทั้งพุ่นได้หลาย เออมันของมันของ สวดสวดสวดตัวตัวเดียวสองตัว อืม ยังเหลือตัวเดียว
เอา เอา
เหลืออยู่ตัวเดียว เอ้ยพี่น้องเบิกป่ามันกันนะปื๊ด อีโอ้ยเอามายกพี่ไม่โอ้ย ป่ามันอยู่พี่ กูเนี่ยนี่เอามายกพี่ได้ปะนี่ ปวดเถอะป่าไหม ป่ามันอยู่คุยพูดอ่ะปุ้ยพูดอ่ะปุ้ยปื๊ดพูดอ่ะพูดอ่ะพูดอ่ะ ออดป่าไหม อู้ พูดอ่ะ โอ้ยพูดอ่ะ ฟังเสียงสวด เพิ่นคือเศร้าวานเหียย่ำขึ้นเนี่ย ป่ามันอยู่กลางๆ อุ้ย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 โอ้ยพี่น้อง โอ้ยสุดยอด เฮ้ย ได้กลับบ่บัดที่นี่ ได้กลับบ้านบ่บัดที่นี่ เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว เฮ้ย สุดยอดเลย
เฮาสิเอาบ่นั่นปลาซุ่ม โอ้ย
อื้อ บัตรสองพี่น้องบัตรสองบัตรสอง
มันเป็นสองจังหวะเบิ่งหั่นอันนี้หลุดเลย
เฮ้ย
มันเบิดแต่เฮาต้องมันเป็นโคก
อืม บัตรสองบัตรสอง เนี่ย โอ้บัตรสองพี่น้องบัตรสอง
มันเฮาสิได้เมียบ่
<laughs> บาทสามพี่น้องบาทสาม อุ้ย โอ้ยอยากเอาเดี๋ยวเดี๋ยวโทรศัพท์ไปไหน
อิหยัง
โทรศัพท์
โทรศัพท์ก็สิรู้เรื่องติข้อยก็เห็นแต่อันนี้ก็แต่อันนี้มา
โอ้ย เอ้
ไปเอาติล่ะ
ย พี่น้องบาทสาม เอ้ยเดี๋ยวสิเอากล้องมาไลฟ์สดให้พี่น้องเบิ่ง <laughs> เอ้ยป่าแตกย่ำขึ้นพี่น้อง ได้กลับบ้านบ้างมื้อนี้ <laughs> มันจะข้างแล้วจะข้างแล้ว
ของอยู่หม้องเก่านี่ล่ะ
อืม จะข้างแล้วพี่น้อง ถึก หลายๆครับจะข้างแล้ว โอ้ย สะอ่อนป่าพี่น้องเอ้ย อืม อืม เอาเริ่มจะห่างหายแล้วพี่น้องแต่ว่ากันยังได้อยู่ครับผม ไม้เด็ดไม้เด็ด ไม้เด็ดช่วงน้ำลด เดี๋ยวตื่มกันหลายเติบครับ อืมอืมอืม โอ้ บัตรสุดท้ายก็ได้หลายตัวอยู่พี่น้อง ถึกหลายตัวอยู่ ครับผม ยกสะดุ้ง ยามมาแรงครับผม ก็ แต่เขามารับชมแล้วก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์ครับผมเมื่อกี้ก็ไลฟ์สดไปแล้วครับผมก็เห็น บัตรจังๆอยู่พี่น้อง บัตรจังๆสองกิโลละบาทหนึ่ง ถือคักถือเนี้ย เดี๋ยวให้พี่น้องเบิ้งมันจะเห็นบ่บุครับอัน พุ่นน่ะโอ้ยพี่น้องยังเหลี่ยมยำๆคือเก่าอยู่ครับผมป่า ป่ายังเหลี่ยมยำๆคือเก่าอยู่พี่น้องเอ้ยแต่สะอ่อนให้เฮ็ดจังใดจังสิได้มัน <laughs> เอาพี่น้องก็ ฝากไว้ครับผมกดไลค์กดแชร์ครับผมสวัสดีครับ
นี่ปลา
ครับผมครับ
อ้ายนั่นปลาตองตัวหนึ่งอ้าย
นั่นล่ะ
นี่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 
สิเลย
นี่อยู่กลางไฟนี่ เห็นบ่เอิกแปะๆนี่
กลางไฟ
ไฟน่ะนี่แหม เออนั่นล่ะ
โอ้ยมันตายแล้วติ
บ่บ่ได้วังหัน
โอ้
ตอนเราบ่เห็นหุ่ง
ปล่อยแล้วพี่น้องปลาตอง ครับ ครับมาสรุปผลงานเฮาพี่น้อง อันนี้ไปเมื่อกี้ครับผมได้ประมาณหกโล <laughs> ไปเมื่อกี้พี่น้องโอ้ยสะอ่อนได้ประมาณหกโลครับผม อันนี้ก็ ยกตั้งแต่หัวค่ำครับผมกับประมาณสิบกว่าโลถึงยี่สิบ
สิบกว่าโลพู้นแหละอืม
ยี่สิบพุ่นละ ครับโอ้ถือประมาณอยู่พี่น้องเอ้ย ครับ
มาได้บาดค่ำ
เออไม่ได้บัตรคำครับผม
ก่อนซุมก่อนนั้นพ่อเอาเมียแล้ว
เออ เอาเมียแตะกอนแล้วก็สิบ่ได้หลายปานนี้ดอก <laughs> เอาฝากไปพี่น้องเออการหาอยู่หากินเฮาเออ
สิได้ส่ำนี้ล่ะหว่าง หว่างวันหั้น
ครับฝากกดไลค์กดแชร์ครับผมสวัสดีครับ
สวัสดีค่ะ เอาจับไว้